โรงงานฟอกวิญญาณ โรงฟอกหนังสุดเฮี้ยน โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในเขตชนบทของทางภาคอีสาน ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนัก แต่ด้วยถนนแคบๆ และต้นไม้ใหญ่ปกคลุมตลอดทาง ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปสู่โลกอีกใบหนึ่ง โรงงานแห่งนี้เคยรุ่งเรืองมากในช่วงยุค สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลิตหนังสัตว์ปริมาณมาก ส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีคนงานนับร้อยชีวิตอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งภายในถูกจัดแบ่งออกเป็นหลายโซน ตึกโรงงานใหญ่ที่มีเครื่องจักรเก่าและบ่อเคมีสำหรับฟอกหนัง ที่พักคนงานชายหญิง แยกกันชัดเจน เป็นตึกสูงสามชั้น โรงอาหารขนาดใหญ่ ที่สามารถรองรับคนงานได้เป็นร้อยในคราวเดียวกัน ป้อมยามสามจุด มีด้านหน้า กลางโรงงาน และด้านหลัง ซึ่งมีรปภเวียนกันเฝ้าอยู่ตลอดเวลา บ้านพักภรรยาเจ้าของโรงงาน เป็นบ้านสองชั้น สร้างขึ้นในสไตล์ยุโรปหลังเล็กๆ มีสวนหย่อมและศาลพระภูมิ แม้จะอยู่ลึกเข้าไปในชนบท แต่โรงงานแห่งนี้เป็นสุขภัณฑ์การหนัง ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของชุมชนรอบข้าง ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่เกือบสิบไร่ โรงงานถูกวางผังอย่างเป็นระเบียบโดยเจ้าของชาวกรุงเทพ ที่ย้ายมาตั้งรกราก เพราะต้นทุนถูกและแรงงานหาง่าย ตึกโรงงานส่วนใหญ่สร้างจากโครงเหล็กและผนังปูนหนา ผิวภายนอกทาสีด้วยสีเทาเข้มที่ซีดจางไปตามกาลเวลา ภายในประกอบด้วยเครื่องจักรฟอกหนังขนาดมหึมา วางเรียงรายเหมือนสัตว์เหล็กที่นอนหลับกลางวันไว้ตื่นขึ้นยามค่ำคืน เสียงคำรามของเครื่องจักรเคยดังกึกก้องจนได้ยินจากอีกฟากฝั่งของหมู่บ้าน กลิ่นเคมีแรงจนชาวบ้านต้องปิดหน้าต่างตอนลมพัดผ่านช่วงเย็น บ่อเคมีจำนวนมากเรียงรายอยู่ท้ายตึก ปกติจะคลุมด้วยผ้าใบหรือแผ่นโลหะ ป้องกันฝุ่นและแสงแดด แต่บางบ่อก็เปิดโล่งให้เห็นน้ำสีเขียวขุ่นหรือสีน้ำตาลคล้ำที่ส่งกลิ่นเฉพาะตัว ไม่ใช่กลิ่นเน่าเหม็น แต่ก็ไม่ใช่กลิ่นที่มนุษย์ควรดมบ่อยๆ ด้านฝั่งตะวันออกของพื้นที่โรงงาน เป็นที่ตั้งของตึกคนงานชายและหญิง แยกออกจากกันโดยถนนคอนกรีตกว้างประมาณสามเมตร ตึกสูงสามชั้น สร้างแบบประหยัด เน้นอยู่ได้มากกว่าสวยงาม ห้องแต่ละห้องแคบ พอให้วางเตียงสองชั้น และมีโต๊ะเล็กๆ และพัดลมตัวหนึ่งตามสิทธิ์ที่ได้รับ ชั้นล่างของตึก ส่วนมากจะถูกใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมรวม ซักผ้าบ้าง ตากผ้า หุงข้าว หรือแม้กระทั่งเล่นไพ่ยามเลิกงาน คนงานมาจากหลายจังหวัด หลายครอบครัว อาศัยกันแบบรวมๆ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ซับซ้อนในกลุ่ม บางคนเป็นญาติ บางคนเป็นเพื่อนเก่า บางคนเป็นศัตรูที่จำใจทำงานร่วมกัน โรงอาหารขนาดใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างตึกพักโรงงาน สร้างแบบเปิดโล่ง หลังคาสังกะสีสูงโปร่ง มีโต๊ะยาวเรียงกันเป็นสิบแถว กลางวันจะคลึกครื้นไปด้วยเสียงพูดคุยกัน และช้อนส้อมกระทบถาดเหล็ก กลางคืนบางครั้งก็มีการเปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ หรือโทรทัศน์ขาวดำให้คนงานดูละคร แต่สิ่งที่น่าจดจำที่สุดไม่ใช่ข้าวแกงหรือกับข้าวราคาถูก แต่คือเรื่องเล่า ที่ทางเดินจากโต๊ะหนึ่งสู่อีกโต๊ะหนึ่ง หลายเรื่องเกี่ยวกับเสียงแปลกๆในห้องพัก ชั้นสามฝั่งหญิงที่ไม่มีใครกล้าอยู่ หลายเรื่องพูดถึงบ่อเคมีที่เคยมีคนตกลงไปแล้วไม่เจอศพ หรือบางคืนที่เห็นใครบางคนยืนมองมาจากหน้าต่างโรงงาน ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้น และถึงแม้จะมีป้อมยามถึงสามจุด แต่มักจะมีเจ้าหน้าที่อยู่จริงเพียงสองสามคนต่อเวร ทำให้ต้องเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปตามช่วงเวลา ป้อมหน้าโรงงานดูเหมือนจะได้รับความสำคัญที่สุด มีไฟฟ้าส่องสว่าง มีกล้องวงจรปิด และมีโต๊ะกาแฟพร้อมทีวีจอเล็ก ป้อมกลางตั้งอยู่ข้างโรงอาหาร มักจะเป็นที่พักชั่วคราวให้รปภได้นั่งกินข้าวหรือคุยเล่นกัน ส่วนป้อมด้านหลังนั้นอยู่ใกล้บ่อเคมีและโกดังร้าง บรรยากาศเปลี่ยวจนแทบไม่มีใครอยากอยู่เวรคนเดียวในตอนกลางคืน มีเรื่องเล่าว่า เคยมียามคนหนึ่งลาออกกลางคัน หลังจากเห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ริมบ่อเคมีในคืนฝนตก ทั้งที่เขายืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในโรงงานนั้นเลย ในส่วนของบ้านพักของภรรยาเจ้าของโรงงานนั้น บ้านสองชั้นสไตล์ยุโรปหลังเล็ก ตั้งอยู่ตรงมุมของโรงงาน รายล้อมไปด้วยสวนหย่อมและศาลพระภูมิที่ตั้งสูงเด่น ท่ามกลางไม้ดอกไม้ประดับ ภายนอกดูงดงาม แต่ไม่มีใครเข้าใกล้มากนัก เพราะคุณหญิงภรรยาเจ้าของโรงงานขึ้นชื่อว่าเป็นคนถือตัว เย็นชาและเคร่งศาสนาอย่างสุดโต่ง เธอไม่ค่อยออกมาพบปะกับคนงาน นานๆครั้งจะมีคนเห็นเธอเดินถือดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ศาลพระภูมิด้วยท่าทางสงบเสงี่ยม บ้างก็ว่าทุกเช้าเธอจะจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณโรงงาน บ้างก็ลือกันว่ามีห้องลับใต้บ้านที่เธอใช้พิธีกรรมบางอย่าง แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน เพราะไม่เคยมีใครได้เข้าไปในบ้านหลังนั้นเลย แม้จะเคยรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยชีวิต โรงฟอกหนัง สุขภัณฑ์การหนัง ก็ค่อยๆ เงียบลง หลังเข้าสู่ปลายยุค สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อคำสั่งซื้อเริ่มลดลง ค่าแรงเพิ่มขึ้น และเจ้าของเริ่มมีปัญหาทางสุขภาพ เสียงเครื่องจักรที่เคยคำรามทุกวัน กลายเป็นเสียงที่ห่างหายไปทีละเดือน ผู้คนเริ่มทยอยออกจากโรงงาน จนกระทั่งประกาศปิดกิจการในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทิ้งไว้เพียงโครงอาคารเก่า ฝุ่นหนา และเรื่องเล่าที่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำของคนในพื้นที่ หลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โรงงานแห่งนี้เริ่มแสดงสัญญาณของความทรุดโทรม ไม่ใช่แค่ทางธุรกิจ แต่รวมถึงพลังงานบางอย่าง ที่เหมือนกำลังกัดกินสิ่งมีชีวิตภายใน ช่วงนั้นเจ้าของโรงงานยังดื้อดึงจะเดินหน้าผลิตหนังต่อไป เขานำหมอผีจากฝั่งลาวมาทำพิธีเงียบๆกลางบ่อเคมีในคืนนั้น บ้างก็ว่ามีการฝังบางอย่างไว้ใต้เครื่องจักรเก่า และตั้งศาลเจ้าขึ้นใหม่ หลังบ้านพักภรรยา ท่ามกลางข่าวลือว่าเขาทำของ เรียกโชคลาภแลกด้วยสิ่งที่มากกว่าศรัทธา บางคนลือว่าอาจจะถึงกับต้องแลกด้วยชีวิต แต่ไม่มีใครคิดว่าข่าวลือเหล่านั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่หยั่งรากลึกกว่าความโชคร้ายทั่วไป ความลับที่ถูกเปิดเผย จากเหตุการณ์ต่างๆภายในโรงงาน ก่อนที่จะถูกปิดตัวลงไป ฝ้าย เด็กสาวจากจังหวัดมหาสารคาม เข้ามาทำงานในโรงงานได้เพียงสามเดือน รูปร่างผอมบาง พูดน้อย แต่ยิ้มง่าย เธอมีแฟนเป็นคนงานชายในโรงงานเดียวกัน ทั้งคู่พักอยู่คนละตึก แต่ชอบแอบไปพบกัน บนดาดฟ้าตึกพักหญิง ในคืนหนึ่ง มีเสียงร้องดังขึ้นกลางดึก แล้วตามมาด้วยเสียง ตุบ แรงจนพื้นสั่นสะเทือน คนงานหญิงพากันวิ่งออกมาดู และพบร่างของฝ้ายกระแทกพื้นนอนแน่นิ่ง เลือดไหลนองบนพื้นปูน ข่าวลือกระจายไปอย่างรวดเร็ว บ้างว่าเธอทะเลาะกับแฟนเรื่องท้องไม่พร้อม บ้างว่าเห็นเธอนั่งพึมพำอยู่คนเดียว ก่อนจะลุกขึ้นเดินตรงไปยังดาดฟ้าเหมือนคนละเมอ มีคนหนึ่งยืนยันว่าเห็นฝ้ายยืนอยู่ตรงขอบดาดฟ้ากำลังคุยกับใครบางคน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ไม่นานหลังจากฝ้ายเสียชีวิต ป้อมยามด้านหน้าก็มีคนยิงกันเสียชีวิต ระหว่างยามสองคน พี่สงบกับไอ้จิต ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกัน แต่ช่วงหลังมีปากเสียงกันบ่อย จากเรื่องเงินกู้ใต้ดิน มีข่าวว่าไอ้จิตติดหนี้โต๊ะพนัน แล้วไปยืมเงินพี่สงบแต่ไม่คืน วันเกิดเหตุมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ชายทั้งสองนอนจมกองเลือดข้างโต๊ะกาแฟ แต่สิ่งที่ทำให้คนขนลุกไม่ใช่แค่เหตุการณ์นั้น แต่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย มีข่าวว่าตอนก่อนจะยิงกัน พี่สงบชี้นิ้วไปที่มุมมืดของป้อม แล้วตะโกนว่า ไอ้นั่นมันมาอีกแล้ว ก่อนเสียงปืนจะดังขึ้นในวินาทีถัดมา หลังจากเหตุยิงกัน ก็เริ่มมีคนงานป่วยแบบไม่มีสาเหตุ หลายคนเล่าตรงกันว่า ฝันแปลกๆทุกคืน มักจะฝันเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนจ้องมองผ่านหน้าต่าง หรือฝันว่าตัวเองเดินอยู่ในโรงงานตอนกลางคืน ทั้งที่ร่างจริงนอนอยู่ในห้อง บางคนตื่นมากลางดึก เจอรอยมือเปื้อนโคลนที่หน้าต่างประตูห้อง ทั้งที่ล็อกไว้จากด้านใน ราวกับบางอย่างในโรงงานกำลังจะปลุกตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพื่อต้อนรับใคร คนงานเริ่มทยอยลาออกแบบไม่แจ้งล่วงหน้า หลายคนเก็บของออกไปกลางดึก บางคนทิ้งเสื้อผ้า ทิ้งเงินเดือน ไม่เหลียวหลังกลับมาอีกเลย ยิ่งนานวัน พื้นที่โรงงานยิ่งเงียบราวกับวิญญาณหายใจ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงงานประกาศปิดกิจการโดยไม่มีคำสั่งชี้แจงอย่างเป็นทางการ วันสุดท้ายของการทำงานเป็นวันที่เงียบผิดปกติ ไม่มีการจัดเลี้ยงอำลา ไม่มีใครกล่าวอำลา มีเพียงหนังสือแจ้งเลิกจ้างแปะไว้ที่บอร์ดโรงงาน พร้อมประโยคเดียวที่ใครหลายคนยังจำได้ดี ทุกอย่างจะหยุดไว้ที่นี่ อย่าเอากลับไป หลายคนที่เคยทำงานที่นี่บอกว่าหลังจากวันนั้น พวกเขายังฝันเห็นโรงงานในแบบที่มันยังไม่ปิด ไฟในโรงงานยังสว่าง เครื่องจักรยังเดิน เงาคนยังเดินไปเดินมาท่ามกลางเสียงคล้ายบทสวดที่ไม่มีใครเข้าใจ บางคนบอกว่าทุกคืนวันพระให้อยู่ห่างจากบริเวณโรงงานไว้ เพราะนั่นคือเวลาที่ของที่ถูกฝังจะเริ่มเคลื่อนไหว และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในพื้นที่โรงงานสุขภัณฑ์การหนังอีกเลย สิบห้า ปีผ่านไป โรงงานสุขภัณฑ์การหนังก็ยังคงตั้งอยู่ที่เดิม รกร้าง มืดมน และเยือกเย็นยิ่งกว่าคราวก่อนนั้น แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานจากรายการเรื่องเล่าล่าคืน ได้รับการติดต่อจากชาวบ้านว่ามีบางอย่างเริ่มกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง เสียงฝีเท้า เสียงกรีดร้อง แสงไฟที่วาบขึ้นในยามค่ำคืน และนั่นคือต้นทางของการถ่ายทำตอนที่ไม่มีใครในทีมลืมได้ลง หลายวันต่อมาทางรายการเรื่องเล่าล่าคืน รายการแนวล่าท้าผีที่มีชื่อเสียงในหมู่ของคนชอบเรื่องลี้ลับ ก็ได้เดินทางมายังโรงงานร้างแห่งนี้ หลังจากได้รับเบาะแสจากคนในพื้นที่ว่าโรงงานร้างแห่งหนึ่งยังมีบางสิ่งอยู่ไม่เคยจากไป พวกเขาเดินทางมาถึงโรงงานตอนบ่ายแก่ๆ แดดยามเย็น กระทบกับตัวตึกซีเมนต์ร้าง เผยให้เห็นความทรุดโทรมของอาคารหลัก ผนังลอก เถาวัลย์ขึ้นเกาะ ราวกับธรรมชาติกำลังกลืนกินความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย บริเวณที่พักคนงาน ยังคงเหมือนถูกทิ้งไว้เมื่อวาน เตียงผุ เสื้อผ้าเก่าๆ ยังค้างอยู่ในห้องหลายห้อง ทีมงานเริ่มเช็ดกล้องอินฟราเรดตั้งไว้สามจุด โรงงานหลัก บ่อเคมี ตึกพักหญิง ชั้นสามมุมห้องของน้องฝ้าย เสียงลมพัดแรงผิดปกติ ทำให้ประตูบานหนึ่งเปิดและปิดเอง แม้จะล็อกไว้ คุณเกตพูดเล่นกับตากล้องว่า ถ้ามีใครอยู่ตรงนั้น ก็ออกมาต้อนรับหน่อยสิคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรายการแล้ว ประโยคนี้ต่อมาถูกตัดออกจากเทปทั้งหมด กล้องทุกตัวเริ่มทำงาน ระบบเสียงบันทึกเต็มสูบ หมออัดจุดธูปตั้งแต่เครื่องเซ่นกลางโรงงาน กล่าวเชิญดวงวิญญาณตามพิธีที่เขาเชื่อ เสียงในหูฟังเริ่มแปลกทันทีที่จุดธูป ทีมงานบอกว่ามีเสียงกระซิบเบาๆเข้ามาในไมค์ทั้งที่ไม่มีใครพูด และไมค์วางห่างเกือบสิบเมตร เสียงนั้นฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่บางพยางค์คล้ายกับคำว่า อย่าอยู่ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ ความผิดปกติก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในตึกพักหญิงชั้นสาม กล้องอินฟราเรดที่ติดไว้ในห้องของฝ้ายเริ่มกระตุก ภาพวูบเป็นสีเทาสลับดำ ดูเหมือนว่าถูกมือคนปิดบังไว้ จากนั้นไม่นาน กล้องที่บ่อเคมีก็ดับไปเฉยๆ แม้ใช้แบตใหม่และสัญญาณยาวไปจนถึงรถตู้ เจนกับเม่นขึ้นไปสำรวจตึกพักเอง ทั้งสองหัวเราะกลบเกลื่อนบรรยากาศ จนได้ยินเสียงฝีเท้า เดินออกมาอยู่เหนือหัวของเขา เม่น มันไม่มีชั้นสี่ใช่ไหมวะ ไม่มี เออ แล้วนั่นใครวะ พวกเขาเงยหน้าขึ้นแทบพร้อมกัน แล้วบอกว่าเห็น ปลายเท้าเปื้อนเลือด หยุดยืนอยู่บนเพดานหงายลงมาอย่างผิดธรรมชาติ ก่อนเพดานจะพังถล่มบางส่วน พวกเขาทิ้งกล้องแล้ววิ่งหนีกลับลงมาทันที ในขณะที่คนอื่นแตกตื่นกับสิ่งที่เกิดขึ้น พี่โจให้ตะเฝ้าระบบเสียงที่รถตู้ด้านนอก แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงของตะก็เงียบไป ไม่มีการตอบกลับจากวิทยุ กล้องวงจรปิดหน้ารถจับภาพได้ว่า ตะเดินออกจากรถตู้ แล้วหยุดยืนมองไปยังศาลพระภูมิ หลังบ้านพักคุณหญิง ด้วยท่าทางมึนงง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง จากนั้นเขาก็เดินตรงเข้ามาในเงามืด แล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย ตำรวจถูกเรียกมาในวันรุ่งขึ้น แต่ไม่มีใครพบร่องรอยของเขา ทุกอย่างยุติการถ่ายทำลง ทีมงานคนที่เหลือรีบถอดถอนตัวออกจากพื้นที่ โดยที่ไม่รอเก็บอุปกรณ์ พี่โจพูดประโยคสุดท้ายก่อนจะออกเดินทางว่า คราวหน้าอย่าหาเรื่องใส่ตัวแบบนี้อีก ที่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแล้ว เมื่อกลับไปยังกรุงเทพ ทีมงานตัดสินใจไม่ออกอากาศ เทปนี้ แต่ไฟล์ต้นฉบับกลับไม่เคยหายไป และกลายเป็นไฟล์ต้องห้ามในวงในรายการ ที่ไม่มีใครกล้าเปิดอีกเลย เพราะบางคืนเมื่อกดเล่นไฟล์วิดีโอนั้น บางคนได้ยินเสียงฝ้ายหัวเราะเบาๆ ซับซ้อนในเสียงไมค์และเสียงกระซิบว่า ที่นี่ยังไม่ปิด หนึ่งสัปดาห์หลังการถ่ายทำ ทีมงานเรื่องเล่าล่าคืน ต่างแยกย้ายกลับบ้าน หลังจากคืนถ่ายทำที่ไม่มีใครอยากพูดถึงอีก พวกเขาไม่ได้เจอกันอีกเลย หลังจากนั้นนานหลายเดือน แต่เรื่องมันไม่จบตรงนั้น เจนที่เป็นตากล้อง เจนเป็นคนแรกที่เริ่มพูดถึงสิ่งที่ตามกลับมา สองวันหลังกลับจากกองถ่าย เธอฝันซ้ำๆทุกคืน ฝันว่าอยู่ในห้องมืดที่มีกลิ่นเหม็นแสบจมูก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่รอบตัว แล้วตามมาด้วยเสียงเคาะประตูสามครั้งซ้ำๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เธอลองจุดธูปไหว้เจ้าที่หน้าบ้าน แต่เสียงเคาะก็ยังคงตามมา จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอตื่นมาพร้อมกับมือปริศนาที่แตะข้างแก้มของเธอช้าๆ ทั้งที่อยู่คนเดียวในห้องล็อกประตูจากด้านใน เจนเลิกทำงานกับรายการทันที ย้ายออกจากกรุงเทพ และไม่เคยรับงานที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ร้างอีกเลย คุณเกตซึ่งเป็นพิธีกร คุณเกตยังทำงานอยู่ในแวดวงการ แต่ดูเงียบลงไปมาก เธอปฏิเสธทุกคำเชิญไปถ่ายทำในสถานที่ลี้ลับตั้งแต่นั้นมา มีอยู่ครั้งหนึ่งในรายการใหม่ของเธอที่ออกอากาศถ่ายทำตอนกลางคืนในโกดังร้าง เธอได้หายไปจากกล้องเกือบ ยี่สิบ นาที โดยไม่มีใครรู้ว่าไปไหน พอกลับมาเธอหน้าเสีย แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า เสียงฝีเท้ามันตามมา หลังจากนั้นในห้องแต่งตัวของเธอก็มีคนพบรองเท้าหนังผู้หญิงเปื้อนโคลน วางอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง ทั้งที่ไม่มีใครใส่รองเท้าแบบนั้นในกองถ่ายเลย และพี่โจ โปรดิวเซอร์สัมภาษณ์พิเศษ ผมไม่เชื่ออะไรพวกนั้นมาก่อน ผมคิดว่าทุกอย่างคือมุมกล้อง เสียงซาวประกอบกับจิตวิทยาคน แต่ผมกลับบ้านในคืนนั้น ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบันไดบ้านผม ใส่ชุดคนงานโรงงาน เปียกชุ่มและมองมาที่ผม ผมเปิดไฟ เธอก็ยังอยู่ ผมหยิบมือถือ มากดถ่ายไว้ทัน แต่ในรูปไม่มีใครเลย เขายื่นมือถือให้ทีมงานดู ในภาพมีเพียงมุมบันไดที่ว่างเปล่า แต่มีรอยเปียกเป็นรูปเท้าเปล่า เดินไล่ขึ้นไปทีละขั้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นกับทีมงาน แทบทุกคน เรื่องราวเหล่านี้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่มีใครรู้ จนถึงตอนนี้ โรงงานสุขภัณฑ์การหนัง ยังคงตั้งอยู่เงียบๆ ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง ไม่มีใครเข้าไปใกล้ แม้จะมีคำสั่งให้รื้อถอนหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่บริษัทรับเหมากลับยกเลิกกลางคัน บางรายอ้างว่าเครื่องมือเสีย บางรายเจออุบัติเหตุกลางงาน บางรายหายไปทั้งทีม และในทุกๆวันพระ คนแถวนั้นยังคงได้ยินเสียงฝีเท้า คนเดินวนไปวนมาในโรงงาน พร้อมเสียงหญิงสาวที่ถามเบาๆว่า คุณจะอยู่กับฉัน ใช่หรือไม่?